สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันในช่องปลาหลี่108อาชีพค่ะ วันนี้เห็นต้นเสม็ดแดงแตกใบสวยงามนะคะ ก็เลยมาถ่ายให้ชมนะคะ ต้นเสม็ดแดงหรือบางพื้นที่เรียกว่าภาคอีสานก็จะเรียกว่าผักเม็กนะคะ คนจีนแถวบ้านนี้แถวสงขลานี่เขาจะเรียกว่ามังกรแดงนะคะ ชื่อจริงๆเขาคือเสม็ดแดงเสม็ดทุ่งนะเขาจะมีคู่หูของเขาคือเสม็ดขาวนะคะ เสม็ดขาวเสม็ดแดง อันนี้คือเสม็ดแดงนะคะ จะมีความนิยมมากกว่าเสม็ดขาวนะคะ ค่อนข้างหายากแล้วนะคะ เป็นไม้ สามารถ ปลูกในพื้นที่ของตัวเองขุดในพื้นที่ของตัวเองได้นะคะ ก็ถ้าไปขุดในที่อนุรักษ์หรือว่า พื้นที่ ป่าเขาก็คือผิดกฎหมายนะคะ ทุกคนแต่อันนี้คือของเราคือขุดในพื้นที่มีเอกสารสิทธิ์ถูกต้องแล้วก็ขออนุญาตถูกต้องกรมป่าไม้ตรวจสอบแล้วเรียบร้อยนะคะ มาถ่ายให้ชมความงามค่ะ วันนี้เขาแตกใบคือฝนตกทั้งวันค่ะ สงขลา พายุเข้าก็ได้น้ำฝนกันแตกสวยงามค่ะ เขาเป็นไม้ขนาดใหญ่นะคะ ไม้ พุ่มขนาดใหญ่ ขนาดใหญ่แล้วก็ไม่ผลัดใบนะคะ เวลาเขาจะแตกใบใหม่เขาจะแตกขึ้นมาแบบนี้เลย ใบเก่าเขาจะยังไม่ผลัดแต่เขาจะแตกใบใหม่ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ใบเขาก็มีร่วงหล่นบ้าง แต่เขาไม่ได้ผลัดแบบ เหมือนใบยางคือ หรือต้นไม้ที่ผลัดใบคือมันจะผลัด หมดเลยร่วงหล่นทั้งต้นแล้วก็แตกใบใหม่ขึ้นมา แต่อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าไม้ไม่ผลัดใบนะคะ คือเขาจะแตกยอดใหม่ขึ้นมาแล้วก็ ยอดเก่าที่แก่ก็ร่วงหล่นไป แต่ว่าจะไม่ผลัดทั้งต้นเหมือนไม้ผลัดใบทั่วไปเนาะก็คนก็จะนิยมปลูกกัน เพราะว่าใบเขาไม่ร่วงหล่นมากแล้วไม่ทำให้ พื้น ต้องมาเก็บกวาดพื้น บ่อยๆนะคะ เยอะๆเนาะนี่ค่ะ มาถ่ายให้ดูความงามของเขาค่ะ ใบใดน้ำฝน ยอดสามารถรับประทานได้นะคะ เป็นผักเหนาะผักแหนมเครื่องผักเคียงได้นะคะ นะคะใบเขาจะมีรส เปรี้ยวๆเปรี้ยวนิดหน่อยไม่เปรี้ยวมากนะคะ แล้วก็ฝาดๆอร่อยดี หอมๆด้วยค่ะ หอมเหมือนใบชมพู่ มาถ่ายให้ดูความงามค่ะ ใบเขาจะมีรสชาติแบบ หอมๆหอมเหมือนใบ ชมพู่อะค่ะ หอมๆไม่ฝาดมากนะคะ แล้วก็มีเปรี้ยว นิดๆไม่มาก ถ้าไม่สังเกตจริงๆ จะไม่มีความเปรี้ยวค่ะ หอมอร่อย ทานกับลาบก็อร่อยค่ะ ใบอ่อน เนี่ยค่ะเวลาเขาแตกใบเขาจะแตกแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้สวยงาม บางคนบอกว่าเป็นไม้มงคลนะคะ แต่สำหรับดิฉันคือไม้ทุกต้นเป็นไม้มงคลหมดค่ะ ต้นนี้ต้นใหญ่นะคะ สูง เราขายอยู่นะคะ แต่เราขายในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะ แล้วก็พื้นที่ภาคใต้ใกล้เคียงเนาะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เวลาเขา ต้นเขาจะเป็นสีแดงแบบนี้เห็นไหมคะ เวลานั้นเขาก็จะ มีเปลือกลอกออกมาแบบนี้นะคะ บางต้นจะไม่แดงมาก บางต้นจะแดงมากนะคะ แต่ก็คือเสม็ดแดง แต่มันอยู่ที่ช่วงเวลาที่ สถานที่ที่เขาอยู่ด้วยค่ะ แล้วก็ช่วงเวลาที่เขาผลัดเปลี่ยน เปลือกเขาเนาะ เนี่ยส่วนมากก็จะแดงสวยค่ะ มันก็มีบ้างบางต้นที่ไม่แดงมากนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่น่าจะเป็นเพราะสถานที่ที่เราขุดมา ป่าไหนที่เป็นแดงก็จะแดงเลยนะคะ บางป่าก็จะเป็นแบบชมพูชมพูนะ ดิฉันคิดว่ามันอยู่ที่สถานที่ด้วยค่ะ ของเรามีเยอะนะคะ แต่เราขายแค่ในภาคใต้นะคะ ทุกคน มาถ่ายให้ชมความสวยงามค่ะ ตอนนี้ เขาได้น้ำฝนคือแบบเต็มที่มาก สวยนะคะ ต้นนี้คือแตกใบเยอะมากค่ะ ต้นอื่นก็แตกใบใหม่ มาเยอะเหมือนกันแต่มันจะไม่เป็นพุ่มเหมือนต้นนี้ เพราะว่าต้นนี้มันแบบ เรา ไว้ใบไว้กิ่งเขาเยอะ กิ่งเขายังเยอะแบบคือสมบูรณ์น่ะ ต้นนี้คือสมบูรณ์มาก ถ้าใครสนใจก็ทักมาค่ะ ต้นนี้ขายอยู่ที่ ต้นนี้ขาย 7,000 ค่ะ เมื่อก่อนจะขายเป็นหมื่นเลยนะคะ นี่ค่ะ แต่ 7,000 ค่ะ ต้นนี้ใครจะเอานะคะดูสวยนะคะ ทำร่มได้ค่ะ ปลูกทำร่มได้นะ แนะนำบ้านพื้นที่กว้างๆนะ แต่ส่วนรากนะคะ ใครกังวลเรื่องรากแบบไปปลูกใกล้บ้านแล้วกลัวรากไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่า รากแก้วของเขาอ่ะเราตัดทิ้งแล้วเขาจะไปไหนได้ไม่ไกลหรอกค่ะ เขาจะหากินกับราก รากฝอยเนาะ จะหากินกับรากฝอย เขาก็อยู่ได้ค่ะ อยู่ได้ สวยงามค่ะ รากไปไม่ไกลแล้วค่ะ ปกติรากเขาก็ไม่ไปไม่ไกลอยู่แล้วนะคะ เวลาเราไปขุดหลุมนิดเดียวเองค่ะ อันนี้คือเราขุดมาในสถานที่ที่ถูกต้องนะคะ ขออนุญาตถูกต้องเป็นที่ดินของอานะคะ ถ้าไปขุดไม่ถูกต้องก็ ผิดกฎหมายนะคะ ของเรานี่กรมป่าไม้เข้ามาตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะคะ นะว่าขุดกี่ต้นกี่ต้น ขุดจากที่ไหน มีผู้ใหญ่บ้านแล้วก็มี เจ้าของที่เซ็นรับรองเรียบร้อยค่ะ ขออนุญาตเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายได้เรียบร้อยในพื้นที่ ทั่วประเทศสามารถส่งได้แต่เราไม่ได้ส่งนะคะ ทุกคน สามารถเคลื่อนย้ายได้แต่เราไม่ได้ส่งเนาะเพราะว่าเราจะขายแค่พื้นที่ใกล้ๆมีคนทักมาเยอะนะคะ ว่าส่งไหมคือมันไกลๆเนาะเหมือนระยองชลบุรีอะไรแบบเนี้ยแนะนำนะคะ ร้านแถวปาจีนก็มีเยอะนะคะ แถวปาจีนนะ ไปดูกันได้นะแถวปราจีนเห็นมีเยอะอยู่นะคะเคยผ่านไปแถวปราจีนก็มีเยอะค่ะ ลองไปดูค่ะปราจีนนครนายกแต่ของเราเราอยู่สงขลานะคะทุกคนมันส่งค่อนข้างลำบากเนาะก็มาถ่ายคลิปให้ดูแค่นี้ค่ะความสวยงามอันนี้คือหลังบ้านเรานะคะที่อยู่หลังบ้านที่อยู่หน้าบ้านก็จะยังมีอีกหลายต้นเหมือนกันนะคะใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะใครอยู่พื้นที่ใกล้เคียงนะคะสงขลาพัทลุงสตูล นครแถวโซนภาคใต้นี่เราส่งนะคะ นะถ้าสั่งของแบบเป็นหมื่นๆแล้วก็เราก็ส่งค่ะบวกค่าน้ำมันนิดหน่อยนะคะ ทักมาได้ค่ะ ID Line noopla 1986ค่ะ พร้อมตอบค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวถ่ายหน้าบ้านให้ดูอีกสักนิดนึงนะคะพี่ลีบอกว่าถ่ายเพิ่มเติมเผื่อมีคนสนใจนะคะในจังหวัดสงขลาทักมาได้ค่ะอันนี้โซนหน้าบ้านของเรานะคะ ก็มีหลายต้นนะคะต้นเล็กๆก็มีนะคะ ต้นเล็กๆแบบนี้ก็ หลักร้อยค่ะ700-800 500 600มีค่ะต้นเป็นพันมีค่ะ มีหลายราคานะคะมาดูที่บ้านดีกว่านะเนี่ยค่ะถ่ายให้ดูค่ะต้นเสม็ดแดงก็เป็นอีกไม้หนึ่งที่ นิยม ปลูกกันนะคะ กำลังแตกใบสวยๆค่ะมันอยู่รวมๆกันนะคะทุกคนมันก็จะถ่ายยากนิดนึงนะคะ นี่เป็นส่วนหน้าบ้านเราค่ะ อันนี้คือต้น จิกก็กำลังสวยนะคะต้นนี้ 5,500ค่ะใครสนใจก็ มาได้ค่ะ น้องจะตามแม่ทำไมลูกน้องแมวตามโอ้ แม่ถ่ายคลิปก่อนลูกขายต้นไม้บ้างลูก อันนี้ต้น เสม็ดแดงเหมือนกันค่ะมาชมกันได้นะคะเราไม่ได้เปิดร้านนะคะทุกคนเราขายแบบบ้านๆนะขายอยู่ในบ้านนะคะไม่ได้เปิดร้านนะเพราะว่าต้นไม้มันก็จะเป็นต้นไม้ของเราเองที่เราไปขุดมาจากสวนของน้าอะไรแบบเนี้ยก็ซื้อมาจากน้า มันก็เลยจะไม่ได้เปิดร้านที่จะมีคนอยู่บ้านตลอดนะคะถ้าสนใจก็โทรติดต่อมานะคะก่อน เพราะว่าบางครั้งเราไม่อยู่บ้าน ทักมาก่อนล่วงหน้านะคะก่อนที่จะเข้ามา ต้นนี้ตอนแรกทำท่าจะตายแล้วค่ะ ต้นนี้แบบสวยมากเลยนะคะต้นใหญ่ต้นสูงเลยนะคะทรงแบบสวยไม้สวยมากแต่ว่า ข้างบนมันทำท่าจะแห้งเหมือนจะไม่รอดนะคะพี่ลีก็เลยตัดนะคะก็เลยได้มาเป็นทรงพุ่มแบบนี้นะคะ คลิปนี้ก็ลาไปจริงๆแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ใส่ลูกมาเร็วมาเร็วมาเร็ว ทองทอง